ณจุดนี้ผมว่าไทย 25% ก็คือ max นะแต่ถ้าสมมติใครมีจีนด้วยก็ไทยบวกจีน 25 นะครับอีก 25 เนี่ยเราต้องยอมรับแล้วว่าต้องไปคนที่เขาคิดว่าเฮ้ยเนี่ย
ค่ะ
จะถึงยุคใหม่ละพวก generative AI ญี่ปุ่นสหรัฐอีก 25 เป็น 50 แล้วถูกไหมฮะ อีก 50 ที่เหลือเนี่ย ทองคำไม่มีไม่ได้ Bitcoin จะบอกทองคำ Bitcoin พวกเนี้ยจะบอกไม่มีก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราตกรถแล้วเพราะนั้นใครจะซื้อ SSF RMF ผมว่า ก็ move ไปซื้อทองคำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอีก 25 เป็นทองคำหรือ Bitcoin หรือเป็นกองทุนที่เป็น REIT อันนี้ก็ต้องมี และอีก 25 อันนี้เราต้องมีไว้เสมอคือเงินสด นะเงินสดตอนนี้ 60-40 ผมว่าใช้ไม่ได้แล้วที่จะบอกมีหุ้น 60 มีตราสารหนี้ 40 ไม่ได้ต้องเป็น 25 25 25 แบบนี้ นะครับและตราสารหนี้ ตอนนี้เราก็ให้มุมมองที่อาจจะไม่ได้สวยเท่าทองคำแล้วกันแม้ว่าทองคำจะทำจุดสูงสุดใหม่เรื่อยๆเพราะว่า เราเชื่อว่าดอกเบี้ยเฟด เดือน 6 จะลดทุกคนคิดว่าเดือน 6 จะลดแต่เอาจริงๆถ้าตัวเลขออกมาแบบนี้เดือน 6 ไม่ลดก็ได้นะผิดกับไทยที่ตัวเลขออกมาควรจะลดตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ลดก็ได้เหมือนกันนะครับ